เซฟและแชร์เลยนะคะ เรื่องนี้ผู้สูงวัยต้องรู้ค่ะ รัฐช่วยเหลือเงินซ่อมแซมบ้านถึง สี่หมื่น บาท เป็นข่าวดีของผู้สูงวัยนะคะ ทางกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุสามารถยื่นขอเงินซ่อมแซมบ้านสูงสุดถึง สี่หมื่น บาท เพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตบั้นปลายให้ดีขึ้นค่ะ โดยผู้สูงอายุที่สามารถยื่นขอเงินช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านได้ จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีฐานะยากจน หรือรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ สอง ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐ หรือได้รับแล้วไม่เพียงพอ สาม ที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงไม่เหมาะสม หรือไม่ปลอดภัยในการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุค่ะ กรณีที่อยู่อาศัยและที่ดินซึ่งเป็นที่ตั้งของที่อยู่อาศัย ไม่ได้เป็นของผู้สูงอายุหรือทายาท ต้องอาศัยอยู่จริงไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี และได้รับความยินยอมจากเจ้าของกรรมสิทธิ์ให้ปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย โดยงบประมาณในการดำเนินการจะต้องเป็นค่าดำเนินการปรับปรุงที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุ รวมทั้งค่าบริหารจัดการและค่าตอบแทนในอัตราเหมาจ่ายหลังละไม่เกิน สี่หมื่น บาท โดยถัวจ่ายทุกรายการ เอกสารสำคัญที่ต้องใช้นะคะ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ทะเบียนบ้าน สาม หนังสือยินยอมให้ปรับปรุงบ้าน สามารถยื่นคำขอได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลตำบล เทศบาลเมือง และเทศบาลนครเมืองพัทยาค่ะ